โอ้โห อุ้ยนี่อะไรครับเป็นลูก ลูกนี่อะไรครับลูกชิ้นเหรอครับ
ปลากาย
อู้ลูกชิ้นปลากายโอ้ยเขาราดด้วยน้ำน้ำหมูแดงฉ่ำๆเลยนะครับ ดูไส้เลยครับ
อืม นี่นี่
ล้นๆเลยฮะ
ดูดิหนักมากอ่ะ
เขย่าเขย่าเขย่า
ไม่มีไส้อ่ะ
ไม่อะบีบนะไม่งั้นมันจะพุ่ง
นี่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  signature อีกอันหนึ่ง
อ้าว เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะพีคๆนะ
อืม
ขายได้ประมาณหมื่นหมื่นคำ ฟ้าเจอเจ้าถิ่นแล้ว
เพื่อนทัวร์นี่
เจ้าถิ่นมาต้อนรับแล้วโอ้โห
ดูดิ
โอ้ ครั้งแรกนะครับที่เรามาเยือนอุทัยธานีนะครับเมื่อสักครู่นี้ ที่เราวิ่งรถผ่านก็คือวัดท่าซุงนะครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานสรีระสรีระของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะฮะเราต้องมาไหว้เนาะนะครับมาที่อุทัยธานี
นี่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 
ต้องมาไหว้นะครับนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรอะไร
อาคารพิพิธพิพิธอักษร
ฮะ
อาคารพินิจอักษร
โอ้ เป็นจังหวัดเล็กๆนะครับแต่ว่า มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนะโอ้มีวิหารแก้วด้วย ตื่นเต้นจังเลยเว้ย
แต่แบบ
อุทัยธานีสุดยอด
แต่ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยเนอะ
เออแต่วันนี้โอ้แย่เลย มาถึงแล้วครับนะฮะอุทัยธานีนะครับอ่ะ ที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือยอดเขาสันตะคีรีนะครับเป็นที่ตั้งของวัดสังกัดรัตนคีรีนะครับเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คมาอุทัยธานีจะต้องมากราบมาสักการะมาไหว้มาเที่ยวที่นี่นะครับจังหวัดอุทัยธานีเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับแต่ว่า มีขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับซึ่งงดงามมากๆผู้คนก็น่ารักนะครับวันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่นี่นะครับอ่ะนะฮะทำไมต้องมาที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่นะครับมีประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะนะครับซึ่งผ่านมาเมื่อประมาณวันที่สองที่สามที่ผ่านมานี่เองนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะหลั่งไหลกันมาทำบุญกันที่นี่นะครับนะเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเห็นภาพนะครับตามสื่อตามอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับนะโอเคเรามีเวลาค่อนข้างน้อยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปทานร้านเด็ดร้านอร่อยนะครับที่มาที่อุทัยธานีจะต้องมาทานกันร้านแรกที่เราจะไปก็คือเจ๊ดาปลาลวกนะครับเจ๊ดาปลาลวกโอ้วันนี้ฝน <laughs> นะครับมาท่ามกลางสายฝนเลยนะครับโอ้โหฝนปล่อยๆนะครับบรรยากาศสุดยอดมากๆเรา เราขึ้นไปไหมพี่ฟ้า
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวเนาะวันนี้วันฝนตกปล่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้ามารอบหน้าเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปเที่ยวบนยอดเขากันนะครับนะไปทานข้าวกันก่อนดีกว่านะครับหิวหิวหิวไปแล้วครับเจ๊ดาปลาลวกครับร้านแรกครับ อันนี้นะครับเรามาถึงตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะวงเวียนอะไรสักอย่างนะครับนะแต่สังเกตได้ง่ายๆเลยครับที่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ย เขาจะเขาเรียกว่าตึกของเขาเนี่ยจะเป็นสีแบบออกม่วงๆอ่ะ นะครับมันหมายความว่าอะไรยังไงนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะถามคุณป้าหน่อยนะครับคุณป้าครับสวัสดีครับผมเพิ่งมาครั้งแรกอะครับ มาเที่ยวครั้งแรก มัน เขาทาเป็นตึกสีม่วงๆแบบนี้มันสื่อถึงอะไรครับมันเป็นสีประจำ
ไม่ใช่สีประจำพระเทพเขามีบ้านอยู่ตรงนี้
เอาเหรอ
พระเทพมีบ้านอยู่ถนนนี้
อ๋อเหรอครับโอ้อ๋อ
ทาให้บ้านเขาแล้วก็ทำพื้นสวยงามคือโยธาเขาทำให้เราเพียงแต่อำนวยความสะดวกให้
อืม ครับผมอ๋อเป็นที่
ไป
แล้วนะครับมาถึงที่ร้านแล้วนะครับเอามาดูเมนูที่ร้าน
เจ๊ดาปลาลวก
เจดาปลาลวกกันบ้างนะฮะ
เมนูเด็ด signature เขาก็ปลาแรดลวก
ปลาแรดลวก
หมูกรอบทอดน้ำปลาซี่โครงทอดกระเทียม
อืม
กุ้งปะแป้ง
เป็นยังไงกุ้งปะ
เออ เดี๋ยวแม่จะลองดู หมูเด้งขี้เมา
เฮ้ย
อ่า เมนูรสจัดที่เราต้องลองมีต้มยำแห้งกับต้มยำน้ำนะ มีปลาช่อนปลาแรดกุ้ง กระเพาะหมูหมูเด้ง
อ่า
อ่าถ้าเมนูลูกค้าถูกใจด้วย
อ่า
มีปลาช่อนปลาแรดลวก ฉู่ฉี่ปลาแรด ปลาผัดขี้เมา ผัดเผ็ดปลาแรดแสดงว่าที่นี่ปลาแรดขึ้นชื่อ อ่าโอ้เขามีหลากหลายเลย
ปลาลวกมาก่อนดีกว่าปลาลวกปลาลวกโอ้โห
อ่ะมา
เฮ้ย
ยอด
นั่นก็เป็นหน้าที่ตักน้ำแข็ง
หิวหิวหิวครับมาถึงแล้วหิวครับ
ใช
ปลาแรดลวกใช่ไหม
่ ปลาแล่นลวก
อะไรขายดีที่สุดครับ
ปลาแรดจ้ะ
ที่นี่ ปลาแรดลวก
ปลาแรด
ปลาแรดลวกค่ะต้มยำ
กุ้งปะแป้งนี่คืออะไรอะคะ
กุ้งปะแป้งเป็นกุ้งเหมือนกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ แต่ว่าใช้แป้งน้อย
นี่น่าจะเป็นร้านเก่าแก่เปิดมากี่ปีแล้วครับที่นี่
เพิ่งเข้ามา
<laughs> เป็นลูกน้องใช่ไหม
สี่สิบห้าสิบปีแล้วค่ะ
สี่สิบห้าสิบปีเป็นอย่างต่ำนะครับ นี่นะฮะดู
ยำเนาะ
สังเกตจากคนนะครับ
เยอะมาก
เยอะมากครับคุณผู้ชมเอ้ย ของเป็นยังไงครับมาถึงแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
รู้สึกยังไงมาถึงแล้ว
ดื้อ เพราะแต่ว่าคนจะได้มาก
แน่นมาก
ใช่
น่าจะอร่อยจริงเนาะ
อร่อยจริง โต๊ะไม่พอแน่ๆโต๊ะไม่พอแน่ๆ
สวัสดีครับสวัสดีจากคนสวย
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทานบ่อยไหมครับที่ร้านนี้ครับ
ก็บ่อยค่ะ
คนคนอุทัยไหมหรือว่า
เอ่อเป็น
หรือว่ามา
เป็นคนอุทัยค่ะ
คนอุทัยเนาะ
ค่ะ
อ๋อบ้านอยู่ไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะ
อยู่ไม่ไกลค่ะ
ไม่ไกลเนาะเรียกว่าเป็นขาประจำเลยเนาะมาทานที่นี่เมนูหลักที่มาทานรู้สึกว่าอร่อยมาก
ค่ะ เป็นต้มยำค่ะ
ต้มยำเนาะ
ต้มยำปลา
หนูก็ชอบเหมือนกันค่ะ
หนูก็ชอบเหมือนกันเหรอคะหนูทานเผ็ดได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ทานได้บ้างค่ะ
ทานได้บ้างหนูชื่ออะไรครับเนี่ยคนสวย
ยายบัวค่ะ
อุ้ยน้องใบบัวนี่ฮะคนสวยประจำจังหวัดอุทัยธานีของเราน่ารักมากนะครับอ่านะฮะนี่เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆการันตีแน่นอนนะครับสำหรับร้าน
<chuckles> ค่ะ มีเอ่อมีหมูแดงก็อร่อยค่ะหมูแดงหมูแดงค่ะ
หมูแดงเหรอครับ
ค่ะหมูแดง
ร้านนี้
ค่ะอร่อยค่ะ
เป็นหมูแดง
เนี่ยค่ะหมูแดงเป็นหมูเป็นหมูแดงที่เป็นเหมือนเอาใส่ข้าวหมูแดงค่ะแต่ว่าอันเนี้ยมากินกับข้าวต้มแล้วอร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อเหรอ โอ้ไอพี่ฟ้าเราต้องลองเนาะเราต้องลองเราต้องลองทานนะครับอันนี้จากปากของคนพื้นที่เลยนะครับโอเคขอบพระคุณมาก
<chuckles>
ขอบพระคุณมากนะคะค่ะค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับน้องใบบัวครับ โอเคค่ะอ้าวไปขอบคุณนะครับ
โอเคครับท่านผู้ชม
อ่ะ
นั่งลงนั่งลง
ยังไงครับผมอันนี้เมาน้ำจิ้มหรือเปล่าครับเอาชิมน้ำจิ้มหน่อยครับอุ้ยน้ำจิ้ม
เติม
เขาบอกว่า
ทำไมมีหลายอย่างอ่ะพี่ฟ้า
อันนี้ signature ของร้านเลยนะ
เหรอ
ต้องกินกับปลาลวก
อ๋อเหรออ่ะงั้นน้องก้าวชิมให้
เดี๋ยวลองเขาลอง
จิ้ม
ดูครับชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ ทำไมแตะๆอย่างนั้นนะครับจะรู้จะรู้รสไหมครับ รสชาติเป็นไงครับ
อืม อร่อย
อร่อยให้คุณแม่ชิมคุณแม่ชิม
ออกหวาน เอาหวานหวานเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวอ่ะ
อ
ออกไว้หวานหน่อยลูก
ืม
ออกหวานหวาน
อืม อืมอ๋อ มันออกเป็นเต้าเจี้ยว
อืม
ซีฟู้ดผสมกัน
โอเค
คล้ายๆเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่อ่ะ
โอ้เหรอ
อืม
อ่านี่นี่อันที่สอง
เกมาแล้วก็จะอันที่สองก็คืออันนี้คือ
แย่งแย่งคุณแม่แย่งคุณแม่
สองอันเนี้ยคืออันเดียวกันนะสองอันเนี้ย
อันนี้กันเหรอลูก
อันเดียวกันแต่
อ่าอันนี้อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ไม่กล้ากิน
อันนี้
อันนี้ทำไมสีแบบข้นๆดำ
แม่ดูลักษณะแล้วนะหน้าแม่ดูก็รู้แหละว่าคืออะไร
ๆคืออะไร
น่าจะเป็นซีอิ๊ว
อ่าน้องก้าวชิมดูครับ
ดูนะ พัด
อ่า
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว หมูกรอบทอดน้ำปลานะจ๊ะ
signature ประจำร้านนะครับ
เราจะชิมโดยที่ไม่มีน้ำจิ้มก่อนนะ
อืม
อืม
เป็นไงฮะอ่าพี่ก้าว ชิมน้ำจิ้มด้วย
อืม
เป็นไงพี่ฟ้า
ร้อน
มันจะมี
<laughs> ข้าวมาแล้ว
ความมัน กรอบ รสชาติลงตัวของมันอ่ะ
โอ้
อืม
อ่ะ
ไม่เลวไม่เลว
งั้นฉันจะกินข้าว
ใช้ได้ใช้ได้
อ่ะลองจิ้มน้ำจิ้มเนาะเขาบอกเนี้ยเด็ดมากเลย
อร่อยและเด็ด
อืม
เมื่อกี้เขาเอาปลาเนื้ออ่อนให้ดูพี่ฟ้าเอ้ยตัวเดียวเท่าแขนเนี่ย
อืม อืม กลัวมันอืมอืม
สุดยอด
น้ำจิ้มเหมือนที่บ้านเลย สุดยอดสุดยอด
อ่ะเอาละครับสำหรับพระเอกของเราครับ
น่ะ ปลาแรดลวก
ปลาแรดลวกจิ้ม
ชิมนะครับ
signature ประจำร้านนะครับเจ๊ดา
โหแบบ
ปลาเล่นลวก
ลวกจิ้ม
คืออะไรเออปลาเล่นลวก
เราจะ
อืม
เราจะไม่เราจะไม่จิ้มก่อนนะเราจะชิมก่อน
ดูความสดเป็นไง
อืม หวานไม่คาวเลย
อืม
เนื้อปลาดีมาก
อ่า
และปลาแรดเนี่ยบอกได้เลยนะหากินยากมาก
อืม
ไม่มีใครขาย
มันจะมีเฉพาะนี่แหละครับตามแม่น้ำเนี่ยตามสแกกรังเนี่ยเพราะจังหวัดอุทัยเนี่ยมันจะติดกับแม่น้ำนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวเรามาจิ้มกับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ซีฟู้ด อือหือ โอ้โห ลงตัวมากมาก มาร้านเนี้ยต้องบอกเลยอันเนี้ยห้ามพลาด
ต้องสั่งนะครับต้องสั่ง หน้าเป็นไงครับลูก
โคตรอร่อยอ่ะ ไม่คาวเลยหอมมาก สุดยอด
แล้วเขาจะโรยด้วยกระเทียมเจียว
กระเทียมแล้วก็ขึ้นช่าย อืม
อันนี้ก็เราครับ โอ้โห
อุ้ยอะไรอ่ะป๊า
อุ้ยนี่อะไรครับเป็นลูก ลูกนี่อะไรครับลูกชิ้นเหรอครับ
ชิ้นปลากาย
อู้ลูกชิ้นปลากายต้มยำใส่ลูกชิ้นปลากายด้วยครับ อุ้ยหอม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  เนี่ยพี่ฟ้า โอ้โหมือสั่นตื่นเต้นดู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 พริก เขาใส่พริกแห้งด้วยนะพริกทอด
มันจะความหอมไหมป๊า
ดูดูดูกุ้งครับท่านผู้ชมดูกุ้งโอ้โห สดสดร้อนๆครับ
ไม่ยกถ้วยเลย
อืม ใจเย็นครับ
มันจะไปนี่
ใจเย็นครับพี่เก้า ว้ายทำลายแตก
ปลาลูกชิ้นอมความร้อนนะ
อืม หอม
เอาอะไรลูก
ยังไม่รู้รส
คุณพ่อยังไม่รู้หรือจะกินต่อกันแน่ครับ
อืมออกเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน ตัวนี้สองร้อยบาทนะครับนี่ จิ้มกับน้ำจิ้มเลย ปลาเนื้ออ่อนสดๆเลยนะครับเขาขายขีดละร้อยนะท่านผู้ชม อันนี้คือตัวตัวละสองขีด
เป็นไง
อือหือ เข้ากันมาก เข้ากันมากครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะท่านผู้ชมเอ้ย
อืม
อืมเนื้อมันสด
เอ๊ะ
หวาน ตายแล้วเห็นราคาตกใจเลยครับสี่ร้อยเจ็ดสิบ กินอิ่มกันทั้งกองร้อยครับท่านผู้ชม เออ โคตรถูกเลยครับ อ่ะคุ้ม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  สุดยอดครับ มาจากร้านเจ๊ดานะครับ ก็จะมาเจอร้านน้ำเต้าหู้ปลาต้องโก
อ๋อเขามีแบบหลากหลายเมนูป๊าป๊า
นี่นะฮะ ใช่ไหมครับ
ใช่มีปลาท่องโกะทอดร้อนๆเลยนี่
ดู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 
อืม
ต้องลองครับ
เดี๋ยว
ร้านอะไรเนี่ยเนี่ย
อันเนี้ย
เซ็ก
เสียง
เซ็กอะไรเนี่ยเซ็กเกี๊ยะกัง
อ่า
<laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิม
นะคะนี่ได้
นี่ทานนี้ได้ด้วยเหรอโอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเขาไปถ่ายหน่อยครับ สุดยอดครับนี่ทอดกันแบบร้อนๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะกรอบมาก อันนี้เป็นปลาต้องโกเขานะครับดูลูกค้าดิครับท่านผู้ชมเอ้ย ดูว่าเด็ดขนาดไหนครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูครับ
อ่ะงั้นก็รอนี่ก่อนลูก
ดูครับ ดูนะครับนี่นี่นี่ นี่นะฮะยืนต่อแถวกันแบบนี้เลยนะครับ สุดยอด ยาวๆกันแบบนี้เลยนะฮะนี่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  เซ็กเกียะกังนะฮะ เจ้าเก่าเลยเนี่ยนี่นี่นี่ดูดูดูเขาทอดไว้แบบนี้เลยน้องก้าวเอ้ยดูครับนี่เข้ามาดูใกล้ๆกันครับท่านผู้ชมครับ อลังการงานสร้างมากปลาต้องโกเขา ดูดูดูพี่ฟ้ามีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อ่าเป็นเขาเรียกไส้ไส้สังขยาไส้ชาไส้แยมไส้อะไรอย่างเงี้ย
มันคืออะไร ต้องเอาไปกินกับไส้ใช่ไหม
ไม่ไส้อยู่ในนี้เลย
ไส้อยู่นี่เลยเหรอโอ้ต้องลองแล้วครับ
ใช่ แล้วมันก็จะแตกออกมา
โอ
สังขยาช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
้
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปต่อแถวอ่ะ
ต้องไปต่อต้องไปต่อแถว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 ต้องต่อแถวนะครับ ต้องต่อแถว นี่เลยนะครับ ขายดีมากนะฮะร้านนี้นะครับ สุดยอดเรียกว่าร้านเด็ดร้านอร่อยของจังหวัดอุทัยธานีกันเลยทีเดียวนะครับ ใครมาต้องมาทานนะครับผมแนะนำเลยนะครับร้านนี้นะฮะ ร้านเขาจะอยู่ตรงตึกนี่ครับวิบูลย์ฤทธิ์นะครับ ป้ายสีเหลืองๆตอนนี้มีป้ายเจเต็มไปหมดเลย นะฮะ ลูกค้าถึงแม้ฝนจะตกนะครับลูกค้าก็ ยังต้องมารอทานนะครับ ยังไม่ย่อท้อนี่ก็มาอีกหลั่งไหลมาอีกทางด้านนี้นะครับ โอ้โหอยู่ตรงข้ามนี่ครับเจดาปลาลวกเนี่ยครับ ยอดสำหรับร้านนี้
ถือถืออย่างนี้สิลูกเดี๋ยวหล่น
ถือไว้ครับถือไว้ถือไว้ถือไว้ครับหนุ่มหล่อของเราวิกลางร่มด้วย
แน่นอนอาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพที่ลำบาก แต่ได้เงิน
โอเค
นี่ นี่
แกะออกมาครับ
เป็นยังไงอ่ะ
แกะออกมาฮะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้
อืม
คุณ
นี
เป็นไงครับท่านผู้ช่มครับดูว่า
ดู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 อืม
ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างขนาดไหนแค่จับนี่
รู้ไหมว่าตอน
ปีออกมาเลย
ไส้ทะลักออกมาทันทีเลย
รู้ว่าตอนนั้นนึกว่าอะไรระเบิดปุ้ง
นี่เห็นไหม
<laughs> ร้องว้าวเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหดูไส้เลยครับ
นี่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 ดูดูโหดูดิใส่
เอามาอีกแล้วร้อนๆ
เออ <laughs> อ่านี่ป๊าอ่ะ
<laughs> นี่ครับ
โอ้ย
พอทอดเสร็จนะครับเจ้าของร้านจะเรียกเลยนะครับซาลาเปาร้อนๆมาอีกแล้วนะค่รับโอ้โห
ใช อืมนี่
โอ้ย
นี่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 
อ่ะ แม่จ๋า นะฮะ
อืม ไม่หวานมาก
ไม่หวานมาก
สตรอเบอ
อร่อย
อันนี้
รี่เลย
เลยอ่ะ
สั่งเฉพาะไส้สังขยามาอย่างเดียวเหรอ
ใช่เขามี
มีหลายไส้
ช็อกโกแลต ชาไทย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เอา เอาเอาอุ้ยพี่ก้าว บัฟเขาให้เป็นไง
ป้าดูไส้ไหลเลย
ดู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 ครับโอ้โหดูไส้เลยครับ
อืม นี่นี่
ล้นๆเลยฮะ
ดูดิหนักมากอ่ะ
เขย่าเขย่าเขย่า
ไม่มีไส้อ่ะ
ไม้อะบีบนะไม่งั้นมันจะพุ่งตรงนั้น
นี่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  signature อีกอันหนึ่ง
อ่าโอเคลองชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อยอุ้ยร้อนร้อน
อุ้ยร้อน ร้อนอุ้ยร้อนร้อน
เพิ่งขึ้นจากเตาเมื่อกี้ครับ
โอ้โห
นี่ฮะ
เนี่ยที่เรามาถ่ายอ่ะ
ทอดแล้วก็ขายเรียกว่าทอดแล้วก็ขายทอดแล้วก็ขายนะครับ
เนี่ย โอ้โหร้อนมาก
ร้อนมาก โอ้โหคุณแม่
คุณผู้ชมครับ เราบอกให้ ปลาตั้งโกกินกับนมเนี่ยอร่อย
ผมบอกเลยครับน้ำเต้าหู้ที่อร่อยที่สุดในโลก ทั้งชีวิต สี่สิบสาม ปี ผมบอกไว้เลยครับผมเคยกินมาเยอะเหมือนกันเพราะผมชอบกินน้ำเต้าหู้แต่ว่า โดนใจสุดๆก็คือร้านนี้แหละ มันหอม
มันหอมมันมีกลิ่นไม่ไหม้ด้วยนะแบบเอ
เออมันหอมอ่ะมันมันละมุนลิ้นอ่ะ
อ ใช่ รู้สึกว่าเขาจะใช้เตาถ่านด้วยนะ
เตาถ่านต้มด้วยเหรอ
อืมน่าจะใช่นะ
ซดมันไม่พอต้องยก
ป้า แต่ป้าลองนี่คำหนึ่งแล้วป้าลองกินกับน้ำเต้าหู้ป้าต้องโกะเขา อ่ะไม่เชื่อ
ไม่มีน้ำมันเลย
อืม
แห้ง
อ่ะดูดูดูไอ้ตัวนี้ดิ
<laughs> เล่นเลน
โอ้ยลวก ลวกตับ
<laughs>
ลวกตับ
หรอ ละลาย
ไฟไหม้ครับท่านผู้ชมครับควันขโมงโฉงเฉงเลยมันคืออะไรอ่ะดูดูดูควันเนี่ย หอมมากหอมมาถึงนี่เลย
อืม
เออสุดยอดอ่ะ
ไหนดูดิหอมได้ไงวะเนี่ยอุ้ย
มันคืออะไร หน้าเหลี่ยม
เฮ้ยเอายอมรับตัวเองแล้วนะ
เอ้าไป